ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู
วันที่ ห้า มีนาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สาม กับ เก้า ชุด สี่ ตัวตัดเล่น สาม สอง หนึ่ง เก้า เจาะ สาม ห้า สาม แปด เน้น สาม หนึ่ง เจาะ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เน้น เก้า สอง ชุด สาม ตัวตัดเล่น สอง สาม เก้า แนวทางลาวพัฒนาใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว สอง ศูนย์ ชุด สาม ตัว สอง ห้า สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ